ผมก็เน้นในด้านความสามัคคี นะครับไม่ว่าจะเป็น พระสงฆ์พระคุณเจ้าผู้นำชุมชนท้องที่ท้องถิ่นนะครับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนนี้ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานร่วมกันซึ่งได้รับโล่รางวัลตำบลเข้มแข็งตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับโดยเฉพาะเด่นๆก็คืองานศพปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่นะครับอันนี้ก็เป็นบางส่วนที่ได้ทำให้ตำบลหัวดอนนี่อยู่ดีมีสุข นะครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลหัวดอนนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของ ภาคส่วนที่ช่วยขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามนโยบายของผู้บริหารภาคราชการเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนชาวตำบลหัวดอนนะคะ ทุกภาคส่วน ราชการในองค์การบริหารส่วนตำบลหัวดอน ต้องปฏิบัติตามนโยบายของผู้บริหารด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ให้ความร่วมมือทุกๆกิจกรรมที่ทางอบต.ร่วมกับบ้านวัดโรงเรียน ภาคราชการนะคะที่ ดำเนินการขับเคลื่อนภายในตำบลนะคะทุกๆภารกิจภาระงานที่ทางผู้บริหารให้นโยบายนะคะทาง พนักงานเจ้าหน้าที่ทั้งห้าส่วนราชการขององค์การบริหารส่วนตำบลหัวดอนก็จะน้อมรับมาและดำเนินการ โดยการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนทุกคนนะคะให้ความร่วมมือด้วยความเต็มใจแล้วก็ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ
เรามีธรรมนูญอยู่ดีมีสุขและได้ประกาศใช้เป็นตำบลแรก ของจังหวัดอุบลราชธานีนั่นคือจุดประกายในการขับเคลื่อน ซึ่งธรรมนูญฉบับนี้ไม่ได้ทำได้ง่ายๆ เราจะมีทั้งโจทย์แล้วก็มีคำตอบความพึงพอใจของพี่น้องในชุมชน ทั้งหมด สิบเอ็ด ชุมชนนี่คือจุดเด่นของตำบลหัวดอนของเราเราดูแลกันตั้งแต่วันเกิดจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต
ตำบลหัวดอนนี่มีธรรมนูญอยู่ดีมีสุขของตำบลหัวดอนที่เริ่มประกาศใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ขยายวงกว้างมาก็คือหัวดอนนี่มันจะมีศูนย์ยุติธรรมตำบล นะครับในงานของศูนย์ยุติธรรมตำบลนี่ก็คือรับมาจากยุติธรรมของจังหวัด นะครับที่จะมาดูแล เกี่ยวกับการปรองดองสามัคคีใน ในตำบล และอีกอย่างหนึ่งที่ดูแลอยู่ตอนนี้ก็คือทางสวัสดิการชุมชนทางองค์การบริหารส่วนตำบลหัวดอนมีกองสวัสดิการเพิ่มขึ้นมา สนับสนุนส่งเสริมให้นำข้อมูลของผู้ที่ยากไร้หรือผู้สูงอายุพิการได้โอกาสเข้าให้ถึงสวัสดิการของรัฐ และก็การช่วยเหลือเบื้องต้นจากองค์การบริหารส่วนตำบลหัวดอนถ้าหากว่าเหลือบากกว่าแรงแล้วก็ เสนอรายชื่อเข้าไปที่ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด
ในเรื่องของการบริหารงบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบลหัวดอนเมื่อผู้บริหารมีนโยบายที่จะขับเคลื่อนภารกิจภาระงานการให้บริการสาธารณะ ในทุกๆด้านนะคะทางเจ้าหน้าที่งบประมาณร่วมกับ ส่วนราชการทุกส่วนนะคะก็จะ ดำเนินการ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประสานงบประมาณจากภายนอกนะคะพนักงานเจ้าหน้าที่ของเราก็สามารถที่จะทำเสนอโครงการได้ทันเวลานะคะที่ทางกรมส่งเสริมทางอบจ.ทางพัฒนาสังคมความมั่นคงมนุษย์ซึ่งเป็นภาคีเครือข่ายขององค์การบริหารส่วนตำบลหัวดอนนะคะ นำมาเติมเต็ม ไม่ว่าจะให้กับ ประชาชนในตำบลนะคะได้ เกิดประโยชน์และก็เกิดความสุขซึ่งตรงนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ ในฐานะเจ้าหน้าที่ก็จะช่วยกันดำเนินการในส่วนนี้ให้เป็นไปด้วยดีเรียบร้อยนะคะแล้วก็ทันได้งบประมาณมาปีละหลายสิบล้านนะคะซึ่งก็เป็นจุดแข็งจุดหนึ่งที่ทางผู้บริหารเราให้ความสำคัญในเรื่องของการที่จะหางบประมาณมาเพิ่มเติม ในการให้บริการสาธารณะกับประชาชนตำบลหัวดอน หกพัน หกร้อย กว่าคนนะคะเพื่อที่จะพัฒนาให้ครอบคลุมทุกๆด้าน
เราเราพัฒนากันมาโดยตลอดเรามีจุดเด่นกรอบที่เราจะต้องไปรื้อฟื้นในในแต่ละชุมชนขึ้นมานะครับเป็นจุดเด่นที่เขาอยากทำอย่างเช่น ยกตัวอย่างในเรื่องของงานประเพณีบางสิ่งบางอย่างจะหมดไปแล้วตอนนี้จะมีในเรื่องของ บุญลอมข้าว นะครับซึ่งมีพระเดชพระคุณเจ้าเจ้าคณะอำเภอท่านก็มาขับเคลื่อนอยู่ที่นี่อยู่ที่วัดบ้านแขมนะครับก็เลยเป็นการฟื้นฟูนะครับแล้วก็หลายๆอย่างในเรื่องของงานประเพณีบางอย่างอาจจะขาดหายไป เราก็ยังทำกันอยู่ตอนนี้รื้อฟื้นขึ้นมาหมดแล้วอย่างงานแข่งเรือก็จะจัดอยู่ที่ท่าน้ำบ้านท่าวารีนะครับจัดทุกปีงานบุญบั้งไฟก็มีนะครับงานประเพณีต่างๆเรามีครบตามจารีตประเพณีหรือยี่สิบสองคลองสิบสี่ นี่คือตำบลหัวดอนครับ
ตำบลหัวดอนนี่ได้รับรางวัลตำบลเข้มแข็งด้านหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงระดับดีเลิศภูมิใจที่จังหวัดเห็นความสำคัญแล้วก็มอบคุณงามความดีตรงนี้ให้นะครับอันนี้ภูมิใจมากครับ แต่ผลสำเร็จนี่ยังยังยังต้องทำไปเรื่อยๆ ถ้าหากว่าผมคนเดียวเนี่ยคงทำไม่ได้ต้องร่วมด้วยช่วยกันกับทุกภาคส่วนนะครับถามว่าผมเต็มที่ไหมเต็มที่ครับแล้วก็พร้อมที่จะ ขับเคลื่อนร่วมด้วยช่วยกันกับ ทุกภาคส่วนต่อไปครับ